คนแบบไหนควรเป็นตำรวจ
คนแบบไหนควรเป็นตำรวจ เออว่ะ ตำรวจคนแรกอะคือประชาชนคนที่คอยสอดส่องดูแลความสงบร่มเย็นจริงๆเนี่ยคือประชาชนคนที่อยู่ในพื้นที่แหละตำรวจที่เป็นตำรวจเนี่ยคือเขามาช่วยประชาชนอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นแล้วถามว่าคนแบบไหนที่ควรเป็นตำรวจก็คนทุกแบบแหละมาเป็นได้หมดแหละคือมันก็ต้องดูว่าหน้าที่ของตำรวจคืออะไรเอาง่ายๆอ่ะไม่ต้องหลักการอะไรมากมายบำบัดทุกข์บำรุงสุขเพราะฉะนั้นแล้วมันจะต้องเป็นคนที่สามารถทำสิ่งนี้ได้บำบัดทุกข์ได้บำรุงสุขได้นะที่อเมริกานะมันมีนะคนเขียนหนังสือเรื่องตำรวจปริญญาเอกมันแปลเป็นไทยแล้วเคยอ่านตอนเป็นเรียนร้อยจำไม่ได้แล้วพลตำรวจโท ท่านหนึ่งอ่ะท่านแปลไว้มันมีนักวิจัยเลยนะจุดกำเนิดของมันเนี่ยมาจากการที่ว่าอยากรู้ว่าทำไมตำรวจเนี่ยถึงใจร้ายทำไมตำรวจถึงทุจริตกันในอเมริกานะเมื่อหลายสิบปีก่อนนักวิจัยเนี่ยถึงขนาดที่ว่าไปสมัครเป็นตำรวจเพื่อที่จะวิจัยอันนี้เป็นด็อกเตอร์เลยนะเขาก็ไปออกตรวจไปอะไรอะไรเป็นตำรวจอยู่6เดือนมั้งเขามาสรุปเลยว่าทำไมตำรวจใจร้ายใจร้ายเพราะว่าสังคมเนี่ยไม่ได้ใจดีแล้วก็ทำไมตำรวจต้องทุจริตทุจริตเพราะว่าสังคมโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนทำผิดกฎหมายแม่งเปิดช่องให้ตำรวจทุจริตแล้วเขาก็เขียนเป็นหนังสือนะแต่ว่ามันเก่ามากแล้วไม่รู้มีพิมพ์ซ้ำป่ะตอนสมัครตำรวจเนี่ยก็คือตอนเป็นนักเรียนสิบเนี่ยนะเราอยากช่วยคนอ่ะเรารู้ว่าเราอยากมีอำนาจอะไรบางอย่างหรือว่าสิทธิอะไรบางอย่างในการที่แบบถ้าเห็นคนแม่งโดนรังแกถ้าเห็นคนแม่งแบบโดนเอาเปรียบหรือว่าเห็นอะไรไม่ถูกต้องเนี่ยเราอยากจัดการเราอยากที่จะจัดการได้อะไรเงี้ยสอบในร้อยเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของการเติบโตทางราชการไปแต่ว่าสอบในร้อยก็มี benefit ก็คือเรามีอำนาจมากขึ้นเรามีความรับผิดชอบมากขึ้นเรามีแบบสั่งการได้มากขึ้นอะไรเงี้ยนะโตขึ้นนะพูดง่ายๆเป็นผู้ใหญ่ขึ้นแต่ว่าถ้าถามว่าสาเหตุจริงของการตำรวจคืออะไรสุดท้ายมันกลับมาที่เราอยากช่วยคนมันอาจจะดูแบบว่าโอ๊ยเท่จังเลยอยากช่วยคนกูรู้สึกอย่างนี้จริงๆใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะกูรู้ตัวกูเองดีมึงเป็นใครมึงรู้อะไรใจกูถ้าเกิดอยากเป็นเพราะสาเหตุอื่นนะอยากใหญ่โตคับฟ้ามีอำนาจล้นฟ้าอะไรเงี้ยเราไม่เป็นตชดหรอกสุดท้ายเราก็ไม่ลาออกหรอกนะแต่ว่าสิ่งนั้นมันไม่ใช่ความฝันของเราสิ่งนั้นไม่ใช่ความต้องการของเราความต้องการของเราจริงๆก็คือแค่มีอำนาจแต่อำนาจเพียงพอต่อการช่วยเหลือคนอยู่ในความรับผิดชอบของเราอะไรแค่นั้น แล้วกูก็เป็นตำรวจเนี่ยไม่ได้รวยเลยนะจนด้วยซ้ำเป็นตำรวจนะก็อยากเป็นเพราะอยากเป็นจริงๆเพราะฉะนั้นถามว่าคนแบบไหนควรสมัครเป็นตำรวจคนแบบไหนก็ได้นะขอแค่ว่ามีใจอยากดูแลประชาชนแล้วก็อยากจะมาทำให้สังคมมันดีขึ้นเราจะเป็นตำรวจเพื่อเปลี่ยนแปลงสังคมหรือจะให้สังคมตำรวจมาเปลี่ยนเราอันนี้ก็ลองไปคิดเอาเอง